เคยเป็นหลานผมจริงๆผมมาถึงในงานก็ทราบว่าเจ้าบ่าวนี่ ผมเคยฝากให้เรียนที่โรงเรียนอนุบาลเสมาเมือง จะมานั่งคิดเน็ตเลยก็จำได้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าสาวนั้นเป็นหลาน เจ้าบ่าวก็เปรียบเสมือนหลานเพราะรู้จักกันตั้งแต่เรียนอนุบาล เสมาเมืองตอนนั้น พ่อกับแม่เขาพาไปฝากผมฝาก เทศบาลให้เรียนที่โรงเรียนเทศบาลเสมาเมืองนะครับ วันนี้ก็ขอ ให้น้องทั้งสองตลอดทุกครอบครัวทั้งสอง ที่ได้เป็นบังปึกแผ่นเดียวกัน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความสำเร็จในทุกอย่างในงานพิธีสมคุณคุณสมรสในวันนี้ ท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ให้นึกถึงวันนี้ให้มากๆให้นึกที่วันมงคลสมรสให้มากๆให้ใจเย็น ถ้ามีอะไรระหองระแหงใจขอให้นึกถึงวันนี้ ให้นึกถึงความภาคภูมิใจให้นึกถึงหัวอกพ่อแม่ ให้ตลอดไป คิดว่าวันนี้เราต้องจดจำและตราตรึงไปตลอดไป และขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในนครศรีธรรมราชเช่นบารมีพระท่านคล้ายหลวงปู่ทวด และองค์พ่อจตุคามรามเทพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้ครอบครัว ทั้งสองทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ผมขอกราบขอบคุณแขกทุกท่าน ในวันนี้จะจำตราตรึงแทนพ่อเจ้าบ่าวและเจ้าสาวตลอดไป
ฝากความฝันความหวัง และหัวใจเราในมือของกันและกัน
สวัสดีครับ
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
โอเคบอยยังไงเราก็ดีใจกับบอยด้วยนะที่ได้แต่งงานแล้วหวังว่าเราจะได้อุ้มหลานเร็วๆนี้แล้วก็ฝากน้องเบนด้วยมีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่ให้คำปรึกษาเต็มที่เลยพี่พร้อมจะบอก ทุกอย่างว่าบอยเป็นคนดีขนาดไหน
ดีจ้าเบนกับบอยวันนี้ 13 มีนาคมนะคะ 2557 เป็นงานแต่งเบนกับบอย เราสองคนนะคะ เปิ้ลกับ โบนะคะ ขอให้เบนและบอยมีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆ
มีลูกไว
ๆใช่ love love นะคะ
จ้า
แสดงความยินดีด้วยครับสำหรับเพื่อนบอยน้องเบนครับดูแลกันดีๆนะครับต่อไปก็ อยู่ให้อยู่กันเหมือน กิ่งทองใบหยกครับ
ฝนก็ขอให้บอยแล้วก็น้องเบนมีความสุขมากๆนะคะ ก็มีหลานไวๆก็ขอให้ชีวิตคู่ตลอดจากนี้ก็ราบรื่น ขอให้ อยู่ดีมีแฮง <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับเพื่อนบอยด้วยครับ ก็ชีวิตคู่น่าจะมีสัก3ให้นะครับ ให้โอกาสครับ ให้กำลังใจครับ แล้วก็สุดท้ายก็ให้อภัยกันนะครับ
วันนี้ก็โอกาสดีครับ เป็นวันดีสำหรับงานแต่งของเพื่อนบอย สำหรับวันนี้ที่เขาก็มีคู่ไปแล้ว ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ขอให้รักกันนานๆ แต่ว่า member ที่ชลบุรีอะไรก็ผมขอนะฮะนะบอยนะ ผมขอเทคโอเวอร์นะ
ก็ สองคนก็พูดเรื่องดีๆไปหมดแล้วนะครับ
พูดเรื่อง
อ๋อผมก็พูดเรื่องดีๆด้วยครับก็ คือไหนๆบอยก็เป็นฝั่งเป็นฝานะครับ หลังจากที่วิ่งอยู่ข้างทางมานาน เก็บตกมาเยอะ ตอนนี้ก็มีเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับ บอยครับมีเจ้าของแล้วนะครับ ขอให้รักกันนานๆนะครับ ไม่ใช่รัก ครับบอย โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอ ให้รักกัน 3 วันแล้วกันนะครับ วันที่ 1คือเมื่อวาน วันที่ 2คือวันนี้ วันที่ 3 คือวันพรุ่งนี้และตลอดไปครับ
วันนี้วันดีลูกนะ ไอ อายุเย็นเป็นทุกข์ วันนี้วัน สำคัญแล้ว วันแต่งงานของลูกเต้า วัน นึกไรได้อัน
วันนี้วันมงคลของลูกนะ ก็ให้ลูกกิจได้สำเร็จ ให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ให้ลูก มีความสุขทุกเวลาเลย พ่อแม่รักลูกทุกเวลา
เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ